สวัสดีค่ะ ถ้าคิดถึงผลไม้ไทยแล้ว บอกเลยว่ามีหลายชนิดที่มีรสชาติดี และเป็นที่นิยมมากในบ้านเรา แต่วันนี้เราลองมาทายปัญหากันดูเล่นๆดีกว่านะคะ ว่าผลไม้อะไรเอ่ย ที่มีตาเยอะที่สุดในโลก ติ๊กตอก ติ๊กตอก มันก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ วันนี้กล้าลองของดี จะพามาพบกับเจ้าของไร่สับปะรดคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการปลูกสับปะรดให้ได้ลูกสวย รสชาติดี ส่วนเขาจะมีเคล็ดลับดีๆ อะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
กับผมนาคินสมสุดอยู่อำเภอห้วยคดครับ
พี่นาคินทำการเกษตรมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสักสิบปีได้แล้วครับ
เมื่อก่อนพี่นาคินปลูกอะไรคะ
ปลูกข้าวโพดส่วนมากข้าวโพดครับทำข้าวโพดนี่มันก็นานนะหลายปีแต่ไม่เหลือเลยครับต้นทุนสูงครับทำอ้อยนี่ตันแล้วก็แปดร้อยกว่าบาทนี่ก็เหลือครับ บางเจ้านี่เหลือหลายแสนครับ
ตอนที่พี่นาคินปลูกข้าวโพดไม่ได้ผลผลิตเลยเหรอคะ
ไม่เหลือครับโอ้โหปีนี้ราคาดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะครับในค่าปุ๋ยก็ค่าไถค่าพันอีกค่าเก็บเกี่ยวอะไรค่ารถมันทุกไปเข็นอีกอะไรเนี่ยค่าดูแลปุ๋ยลูกก็พันนะครับ
แห้งแล้งขนาดนี้ทำไมอ้อยถึงได้ผลผลิตดีคะ
อ้อยก็มันดีกว่าครับพอมาตัดแล้วก็ไม่ต้องตัดเข็นแล้วไม่ต้องเข็นแล้วมีโควต้าเขามาตัดเองครับเราไม่ต้องแบกไปขายครับได้เยอะเลยครับ
แล้วทำไมพี่นาคินเลือกที่จะปลูกสับปะรดคะ
ไอ้สับปะรดมันก็ดีแต่อยู่ที่ราคาเองนะครับ ถ้าราคาดีมันก็ได้ดีครับตอนนี้หกบาทกว่ามันมีขึ้นมีลงครับ เมื่อสองสามปีนี่เจ๊งกันมาเยอะเลยราคาไม่ราคาไม่ไปครับ ลงทุนเยอะขายไม่ได้สองปีนี่เจ๊งกันหมดเลย
แล้วทำยังไงคะ
โอ้โหมันก็ต้องยอมรับสภาพ <laughs> อ้าวจริงๆครับว่าโอ้โหลูกปุ๋ยลูกต้องแปดเก้าร้อยเงี้ยไม่เอาก็ยากครับเมื่อสองสามปีนี่โดนไปเยอะครับบางเจ้าในล้มละลายเลยนะ มันเยอะก็บางทีโรงงานไม่ซื้อเนี่ยเราก็ไปไม่ได้ครับถ้าโรงงานแบบโรงงานไม่ซื้อติดสารนี่ก็โอ้โหถ้าทิ่มไปนี่ทิ่มไปนี่ประหลอดขึ้นนี่ก็ มันมีกระดาษเนี่ยเสียบนี่ขึ้นแบบนั้นเลยรู้เลยว่าอ๋อบางทีนี่ต้องเคมก็มาสองสามรอบกว่าจะเอาไป กลับไปใหม่ได้นะครับต้องไปถ่ายตรงนี้ยากนะครับถ้าติดสารเคมีเนี่ย
โอ้โห เห็นบอกว่าต้นทุนสูงด้วยใช่ไหมคะ
สูงมันก็สูงแต่ว่ามันก็ยังว่าเนี่ยมันก็ทนแรงหน่อยอาศัยมันทนแรงมันดีกว่ากระโพดหน่อยว่าทนแรงถ้าเจอราคามันก็ดีรอน้ำฝนครับน้ำฝนประทานไม่มีครับถ้าฝนดีพอฝนดีก็โอเค
แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจปลูกสับปะรดคะ
ก็ยังกลัวแต่ว่าก็ล่องร้องครับพอดีว่าอาศัยมันทนแรงครับมันทนแรงหน่อยมันง่ายกว่ายังจะดีกว่าครับ
พี่นาคินปลูกสับปะรดมานานหรือยังคะ
ครับเริ่มแรกเลยครับอาจจะมีที่หนึ่งในนี้เลยก็ได้
แล้วพี่นาคินเลือกพันธุ์มาจากที่ไหนคะ
ไอ้อันนี้ก็แบบว่าเท่าแก่เขามาเช่าแล้วก็เอาพันธุ์มาจากเขาเขาคงเอามาจากทางปรานบุรีนะครับสายพันธุ์นี้นะ ปัตตเวียอะไรเนี่ยนะ
การปลูกอ้อยเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
โอ้โหแรงๆนี่หนอนกอดกระจายเลยครับมันก็ฉีดแล้วมันก็รู้สึกดีครับ มันกินยอดตายเลยนะ
ก่อนที่พี่นาคินจะรู้จักกับกิน เอ กิน บี พี่มีวิธีการดูแลต้นพืชยังไงคะ
ก็สารเคมีเนี่ยโหเต็มเหม็นมากเลยนะโอ้โหโลหลายพันครับโหเต็มแรงครับเอาไม่ไหวครับร่างกายรับไม่ไหวไม่ไหวครับคนก็อาจจะน็อกก่อนนอนนี้
แล้วพี่รู้จักกับกิน เอ กิน บี ได้ยังไงคะ
ก็ดูในทีวีนะครับในรายการได้ปลูกพืชหวังผลนะครับของอาจารย์เดชานะน่าใช่
แล้วทำไมถึงกล้าลองใช้กรีน เอ กรีน บี คะ
เคยลองมาทุกอย่างนะครับมันน่าจะดีขนาดดอกอาจารย์อะไรเงี้ยแบบพวกด็อกตรงด็อกเตอร์วิจัยเนี่ยมันน่าจะดีครับเขาเรียนจบมาสายนี้โดยตรงถ้าไม่ดีเขาก็คงไม่ประทงประเทศคงมาเอาไปใช้ ขนาดข้าวไทยยังไม่อยากจะซื้อเลยนะบางทีมีสารพิษนะ
แล้วเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่แพงนะผมว่ามันถูกเลยครับ confirm เลยนะ
โอ้โห แล้วมีถูกกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
โอ้มีขวดเป็นพันด้วยนะ มีบริษัท สามขวดพันก็มันเป็นไคโตซานอย่างเดียวครับ เป็นไคโตซานแต่มันไม่บวกไงนี่
กรีน เอ กรีน บี ดีกว่าใช่ไหมคะ
ฉีดแล้วมันกินได้เลยขนาดละแรงยังดีคิดว่าดีดีกว่าตัวอื่นใช้มาสี่ชุด
ลองเอากรีน เอ กรีน บี ไปฉีดกับอ้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีได้ประมาณสักห้าสิบตันสองไร่อ้อยมันใหญ่แล้วก็พุ่งดี
ฉีดอ้อยกี่วันถึงจะเห็นผลคะ
สามวันนี้ก็รู้เรื่องพี่ดูพิษมันดูแล้วถ้าเหลืองๆนี่มันก็ค่อยๆเขียวคลายใบอะ ตอนเช้านี่ดูรู้เรื่องเลยมันคายน้ำดูรู้เรื่องอะ ใบมันจะใหญ่
โอ้โห ตอนนั้นแล้งด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหแรงแรงกันต้นหนอนกอกินแน่ๆว่าเลย ลดต้นทุนเองครับก็ปุ๋ยก็ไม่ต้องค่อยใส่ส่วนมากไม่เคยใส่นะ ปีแรกนี่ไม่ใส่เลย
แล้วปกติใส่ปุ๋ยเยอะไหมคะ
โอ้โหก็ใส่ไรเป็นลูกไงสอบเป็นพันน่ะ
แล้วสภาพดินเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับผลดีก็ ไส้ของไส้เดือนก็ดีถ้าเป็นพวกสารเคมีตายหมด
แล้วตอนนี้ต้นอ้อยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าดีนะครับเพราะแรงจัดบางที่นี่ตะกแตนปาตะก้าลงหมดแปลงเลยนะเหลือแต่ก้านเลยมันกินใบใบอ้อยอย่างนั้น มันกินกาดเลยเหลือแต่ก้านเลยมันลงเนี้ยเขาเนี่ย ลงเป็นร้อยๆไร่เขาไปเขาไปจับกันแต่เขาไม่แก้ไง
มีโรคแมลงรบกวนบ้างไหมคะ
ไม่มีค่อยมีแรงหนักก็ไม่ค่อยมีเบาโหโรงงานยังแก้ไม่ได้เลยพี่โรงงานบริษัทอ้อยนี่ฝ่ายการไล่นี่เอาไม่อยู่เลยตอนกอเนี่ยมันยอมเลยนะครับเอาไม่อยู่ครับโอ้โห มีแต่ก็แพงแต่มันจะอยู่ผมไม่รู้เราก็สู้ไม่ไหวครับ
ใช้กรีน เอ กรีน บี เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับมันน่าจะ อินทรีย์น่าจะช่วยได้ครับดินเราก็ดีเราก็ไม่ต้องสารพิษไม่ต้องเข้าร่างกายครับถ้าเราอากาศเหนื่อยเราก็โอ้โหสูดเข้าไปเต็มปอดเลย
ตอนที่ใช้เคมีรู้สึกยังไงคะ
โอ้โหโหพักเดียวก็รู้แล้วครับฉีดไป ถังเดียวนี่ก็รู้เลย ว่ามันจะเกิดอาการเวียนหัวเลยครับมันจะหัวใจมันจะเต้นตุบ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  ยิ่งแดดอย่างนี้ไม่เอาเลยครับเนี่ย
ใช้ฉีดตอนไหนบ้างคะ
คือไปแต่เช้าก็ไปประมาณสักหกโมงเก้าโมงก็เลิกครับผมส่วนมากนะ ส่วนมากฮอร์โมนเนี่ยจะตามหลักวิชาการเลยเก้าโมงสิบโมงหลังจากนั้นไม่ฉีดเลยครับพอมันเปิดปากใบครับบางคนคนแถวนี้มันเชื่อยาก <laughs> มันอย่างว่าต้องลองเองครับว่าไม่มีใครเชื่อใคร
แถวนี้เขายังใช้เคมีกันอยู่เพราะอะไรคะ
มันเร็วแล้วก็มันแรงอะไรเงี้ยแต่ดินมันก็เสียนะเนี่ยถ้าเกิดฝนแรงใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ได้กินเนี่ย มันระเหยหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะได้กินหรือเปล่าเลยระเหยถึงแปดสิบนะอ้าวไม่เชื่อลองได้อ่ะไม่ได้กินเลยร่องรอยกับอากาศเนี่ยระเหยหมดพวกยูเรียนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะระเหยหมดกินยี่สิบถึงว่าไม่รู้แต่อย่างนี้มันฉีดมันจับเลยนะครับจับพืชเลยนี่ดีเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีนะเนี่ย หนอนกินรอบโคนโอ้ถ้าแรงๆโคนโดนก้อนหมด
แถวนี้มีใครทักบ้างไหมคะว่าทำไมต้นพืชเราเขียวขึ้น
ก็ก็มีคนแถวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมส่วนมากไม่ค่อยบอกครับคือต้องลองเองเขาก็ถามแต่เขาส่วนมากคนแถวนี้เชื่อยากต้องให้ลองเองครับ แล้วเกิดไม่ดีเขาหาว่าผมหลอกอีก <laughs> ผมยังผมยังมุ่งมั่นเอาแต่เลยผมเอาคนเดียวเองเลยผมไม่สนใจใครเลยนะ ผมถึงตัดสินใจสั่งซื้อแล็ปท็อป
สิบปีที่ผ่านมาถือว่าล้มเหลวไหมคะ
แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ประสบการณ์ สิบ ปีพี่นาคินที่ผ่านมา มันล้มเหลวนะ เคมีพี่ว่าล้มเหลวไหม?
มันไม่โอ้โหทำข้าวโพดแล้วเกิดถ้าทำอย่างอ้อยเนี่ยรวยไปนานแล้วนะ เจ๊งทำข้าวโพดเนี่ยเจ๊งหมดบางทีปัญหามันเกิดเยอะไง ถ้าฝนแรงเงี้ย เรียบร้อยเลยอาทิตย์เดียวพังเลยครับบางทีมันก็เจอปุ๋ยปลอมเงี้ย อ๋อมีนะครับก๊อปปี้มา เลียนแบบสูตรเดียวกันเลยแต่อย่างว่าเนี่ยหลอกขายมั่งก็แล้วแต่ดวงดีดวงร้ายนะ <laughs> บางทีใส่เป็นอาทิตย์ยังไม่ได้ไหล บางทีก็ดินปวกมาขายแบบ ปั้นเม็ดนะ นวลๆนะปัญหานี้ถ้าจะแก้ไม่ตรงจุดนี้พังเลย
สับปะรดดูแลยากไหมคะ
โอ้โหถ้าไม่เป็นมันก็ยากครับ <laughs> ถ้าคนคนตาสีตาสานี่ก็ไม่มันก็ยากนะครับกว่าจะออกกว่าจะดูแลต้นทำโน่นทำนี่ กว่าได้ตัดมันก็หลายขั้นตอนเหมือนกันแต่ก็มันก็อย่างว่าเนี่ย ติดไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยราคาเนี่ยสูงบางทีถังนี่เป็นสองสามพันค่าใช้จ่ายนะเข้าโมในสองสามพันนี่ยังไม่รวมค่าใช้คนงานฉีดอีกนะ
ตอนที่ใช้เคมีได้ผลผลิตดีไหมคะ
มันก็ไม่เชิงดีครับมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ลูกไม่ได้ขนาดอะไรเงี้ย
แล้วได้กำไรบ้างไหมคะ
โอ้ยบางทีก็เหลือนิดหน่อย มันไม่คุ้มครับถ้าลูกเล็กนี่บางทีเขาไม่เอาเลยนะครับลูกขนาดนี้เขาไม่เอาเลยเอาแต่ลูกใหญ่ๆ
ใช้กรีน A กรีน B ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีก็แรงก็ได้เป็นสิบกว่าตัน
สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่นาคิน แล้วตอนที่บอกว่าที่นี่แห้งแล้งเหลือเกินเนี่ย ใช้ไปแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างคะ
เขียวครับมันขึ้นเลยครับมันดู สองสามวันนี่รู้เลย ลูกมันจะนวล ไม่เชื่อลองได้เลย
พี่นาคินใช้กรีน A กรีน B ไปกี่ชุดแล้วคะ
สองชุดเองตั้งแต่ลูกแรกยันก็ลูกเก็บเกี่ยว
โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะพี่นาคิน ตอนนี้สับปะรดได้กี่เดือนแล้วคะ
มาสักสองเดือนกว่าลูกก็โอ้โหลูกก็ดีครับจัดว่าดี สมบูรณ์เนี่ย ดูทรงก็รู้ว่า
ตื่นเถิดพี่น้องเราชาวเกษตร จะมัวมาทนทุกข์อยู่กับผลผลิตที่ตกต่ำย่ำแย่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ทำไม เพราะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะมาช่วยพลิกฟื้นผลผลิตเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรของเรา ขอแนะนำ Green A Green B สารกระตุ้นพืช Green A ตัวเร่งให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ที่จะทำให้คุณตะลึงไปกับการเจริญเติบโตของพืช และขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ครั้งแรกในเมืองไทย ผลิตภัณฑ์ที่มีธาตุอาหารพืชครบในตัวเดียวในขวดเดียว Green B ที่จะทำให้พืชของคุณได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่และครบถ้วน ด้วยนวัตกรรมของ Green A และ Green B ที่คิดค้นมาอย่างยาวนานที่สุด ผ่านการการันตีจากนักวิชาการชั้นแนวหน้าของไทย และต่างประเทศ ทำให้นี่คือสารอินทรีย์ที่ดีที่สุด เห็นผลชัดเจนที่สุด ณ ปัจจุบันนี้ วิธีใช้ไม่ยุ่งยาก นำ Green A และ Green B มาผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วฉีดพ่นให้ทั่วทุกพื้นที่การเกษตร ทำให้ความยุ่งยากในการทำการเกษตรเป็นเรื่องที่ง่าย มา กล้าลองของใหม่ ของดีเพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตกันดีกว่า Green A Green B ของดีอย่างนี้ กล้าลองไหม โปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำ Green A Green B ปกติ สี่ ขวด สองพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
วิธีการใช้ง่ายๆครับ ผสมน้ำกับ Green A ให้เข้ากัน แล้วใส่ Green B ลงไปตามอัตราส่วนที่กำหนด คนให้เข้ากัน นำไปฉีดพ่นทางใบ ลำต้นหรือทางดิน โดยฉีดให้เป็นละอองฝอยๆนะครับ สำหรับข้าวอายุ สิบห้า วัน หนึ่ง เดือน สอง เดือน ข้าวออกรวงหลังจากสลัดเกสรแล้วใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ยางและปาล์มฉีดพ่นทุก สิบถึงสิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง ใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ส่วนพืชไร่หรือพืชตระกูลถั่ว อ้อย มัน ฉีดพ่นทุก สิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง ข้าวโพดสับปะรดฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไม้ยืนต้นรวมไปถึงผลไม้ฉีดพ่นทุก สิบถึงสิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พืชผักและไม้ดอกรวมถึงพริกและมะนาวนะครับฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พืชล้มลุกและเห็ดรวมไปถึงถั่วฝักยาวและกวางตุ้งฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ คำแนะนำครับไม่ต้องใช้สารจับใบ Green A Green B ฉีดในช่วงพืชที่เปิดปากใบคือช่วง หกโมงเช้าถึง สิบโมง หรือบ่ายสามโมงถึง หกโมงเย็นหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่มีแดดจัด
ปีนี้รู้สึกผลใหญ่ ตาดกนะครับเนี่ย ดีก็ลูกก่อนอีกเนี่ยตาดีมากเลยครับลูกใหญ่ ผลใหญ่ด้วยครับเนี่ย ไม่แรง ลูกใหญ่ด้วยตาดก สีก็สวยครับเนี่ย สมบูรณ์มากเลยครับ น่าจะได้ดีครับเนี่ย ลูกใหญ่มาก
ลักษณะลูกสมบูรณ์ดีไหมคะ
สมบูรณ์ครับก็ดีมันตามเยอะตามดกครับ
แล้วถ้ามันแล้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงคะ
โอ้โหตามไม่ตามก็เล็กกงตามยี่ๆแบบพวกศรีราชาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขยายมันก็เนี่ยพวกตาอะไรพวกหนวดอะไรเนี่ยมันไม่ไม่หลุดหรอกมันจะบีบแต่ทุเรียนอะไรหนาทุเรียนก็เรียก
ปีที่แล้วได้ผลผลิตดีขนาดนี้ไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนี้ครับปีนี้ดีกว่าเพราะฝนมันดีครับเมื่อปีกายนี่ดินโอ้โห กันต้นโทรมนะครับเหลืองปึ๊ดเลย
แล้วดินดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ดินก็มีไส้เดือนบ้างอะไรบ้างนะครับก็พอดินมันสมบูรณ์อะไรเงี้ย ไม่มีเคมีครับถ้ามีเคมีไส้เดือนไม่อยู่
โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะพี่นาคิน ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้ฉีดไปครั้งเดียว แล้วปล่อยอีกสักพักแล้วฉีดอีกต้องฉีดอากาศแบบอากาศเย็นๆฝนไม่ตกอะไรเงี้ยตอนเช้ายิ่งดีนะเพื่อเปิดปากใบ มันจะรับอาหารได้เลยเพราะมันจะกินได้เลย
สังเกตยังไงคะว่าพืชตอนนี้ขาดสารอาหารแล้ว
ต้นก็จะโทรมโรมเหลืองๆนั่นใบแบบเนี่ยแห้งๆไปไม่ไหม้นะถึงสับปะรดนั้นถึงอยู่ได้ถ้าเป็นพืชอื่นอยู่ไม่ได้ครับตายหมดขนาดอ้อยยังตายเนี่ย ตายเป็นกอๆเลย
ได้สังเกตสวนของคนอื่นบ้างไหมคะ
มันเรื่องว่าเนี่ยก็ก็ดูสังเกตแต่ว่ามันเขาใช้ เคมีเราสู้เขาไม่ได้ตรงเคมีนี่ เคมีมันได้สามสี่วันมันก็ดีมันก็อย่างว่าแต่ดินมันเสียเนี่ยตรงสูงๆครับลูกเป็นพันนะ ยิ่งสูตรแรงๆนี่สูตรหลังสามสามนี่ลูกเป็นพันเนี่ยพันห้าสิบบาทแต่ไม่ได้เสียวติดสารเลยถ้าติดสารแล้วยุ่ง
อยากให้พี่นาคินบอกความประทับใจที่มีต่อกรีน เอ กรีน บี หน่อยค่ะ
ก็ดีดีมากเลยครับ คือว่าไม่ทิ้งไงครับติดตามผลงานดี ก็ภูมิใจครับ
ตอนนี้อ้อยได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
เมื่อปีที่ผ่านมาใช้นี่ห้าสิบตันครับสองไร่
แล้วเมื่อก่อนได้เท่าไหร่คะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไร่ก็สิบกว่าตันเอง
เมื่อก่อนต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ไร่เหมือนสองหมื่นเนี่ย
แล้วตอนนี้ต้นทุนเหลือเท่าไหร่คะ
ก็เหลือไม่เท่าไหร่เหลือหลักพันเอง ก็ถูกคุ้มด้วยครับ แต่ปลอดสารพิษด้วย
การทำอินทรีย์กับเคมีพี่นาคินมองว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
การทำอินทรีย์มันก็ดีนะครับปลอดภัยกับตัวเองด้วยแล้วก็ดินไม่เสียด้วยครับเคมีมันดินมันเสียแล้วก็แพงต้นทุนแพงครับ อันนี้มันลดต้นทุนครับนะ
พี่นาคินช่วยฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นหน่อยค่ะ
ก็อยากมาอยากให้ร่วมมาใช้เกษตรอินทรีย์ด้วยกันครับ ลดต้นทุนด้วยครับปลอดสารพิษ เยี่ยมสุดยอดครับ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เห็นแล้วอยากจะหาซื้อมารับประทานกันเลยทีเดียว ก็สับปะรดของคุณพี่เขาทั้งลูกสวยและหวานอร่อย เคล็ดลับดีๆกับผลิตภัณฑ์กิน เอ กิน บี แบบนี้ ใครสนใจสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ พืชสวนของคุณจะได้ออกดอกออกผลทันใช้เหมือนคุณพี่นาคินเขาค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว รายการกล้าลองของดีต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น